สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมการแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือว่าไทยลีกสองนะครับเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีครับ วันนี้จันทบุรี เอฟ ซี เจ้าถิ่นครับทีมอันดับที่สิบสามที่รอดตกชั้นไปแล้วนะครับเปิดบ้านพบกับตราด เอฟ ซี ทีมอันดับที่สิบห้าที่ลุ้นหนีตกชั้นนะครับ ส่วนในผู้บรรยายวันนี้ผมสุยศ ดิงยวนนะครับกับคุณเกิดเกียรติแก้ววิมลครับ
ครับ
วันนี้ก็รู้ผลนะครับ
มีการเตรียม standby เรื่องของสนามที่จะรับถ้วยแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับอืมเดี๋ยวมีเกี่ยวไว้ได้ครับเราจะพลิกได้ไหมไม่ได้ครับ โดนฉกไปได้ครับจันทบุรีสัตว์ทิ้งมาแต่สุดท้ายเองก็ตราดยัง เก็บบอลไปได้ครับสุพจน์เปิดมาในกรอบเขตโทษยังบังได้อยู่ครับแล้วลูกที่ยิงแล้วเป็นประตูเลยครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
คือต่างทีมต่างเรื่องระมัดระวังตราดก็จังหวะที่กระดกยัดมาตรงนี้ทางโตโต้เองอ่ะมีผู้เล่นของจันทบุรีเดี๋ยวบังอยู่นะครับ จังหวะยัดเข้าไปของสุพจน์วงหอยครับเนี่ยครับพักอกหนึ่งที แล้วก็ปล่อยบอลตกแล้วยิงขวาโอ้โห แม่คนเข้าประกบอย่างธวัชชัยนะครับก็บังแล้วนะครับการเลื่อนชั้นอัตโนมัติสองทีมเนี่ย พอสองทีมนี่แล้วเบียดกันสามทีมเนี่ยไม่มีใครอยากจะเล่นเพลย์ออฟครับ
แต่ว่าบอลโยนมาของตราดยิงซ้ำไปอีกครั้งมาบอลไม่ตรงกรอบนะครับ ยังครองบอลได้ต่อเนื่องนะครับตราดฝากมาอีกครั้งหนึ่งพงษ์รวิทย์ไหลต่อมาที่สมคิดสมคิดพาบอลมาในกรอบเขตโทษและเปิดโด่งยามาเสาสองเก็บไว้ได้ไหมธรรมยุทธ์เปิดได้หยอดมาแล้วมงกดลงพื้นทศพรปัดไว้ได้ครับโอ้โหกองหลังช่วยเคลียร์ออกมาครับตราดยังไม่เสียประตูครับ
ยิ่งดาร์บี้แมตช์เนี่ยยิ่งไม่ยอมกันง่ายๆนะครับเพราะว่า จันทบุรีเองเนี่ยพวกเขาก็โอ้โห ต้องบอกว่าแฟนบอลในบ้านนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นทีม
ไหลต่อมาด้านซ้ายเติมขึ้นมาครับธวัชชัยไหลปาดมาลูกนี้แล้วโฉบก็เอ้าแล้วโดนเกี่ยวนิดนึงนะครับจังหวะนี้มือ โอ้โห สุพจน์วงหอยครับไปทำฟาวล์ธรรมยุทธ์ต้นคำนะครับผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษเลยครับ
ธรรมยุทธ์เองสปีดแซงแล้วสุพจน์ จังหวะวิ่งตามไปนี่ แม่เหมือน
มือ
มือครับมือซ้ายนะครับ
นิดหนึ่งครับ โอ้โห วิ่งเข้ามาหยุดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนาทีที่สามสิบหกครับจันทบุรีตีเสมอได้จากจุดโทษของติโก้ชูลป้าครับ
ฤดูกาลนี้ครับ
ยิงได้ดีทศพรแล้วเปิดมาโอ้โหสองสองพัสกรถึงก่อนด้วยพัสกรฉกมายิงแล้วลูกนี้โอ้โหยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห แล้วจะฟ้องเอาจุดโทษครับ
ด้วยนะครับทางฝั่งของภาสกรนะครับ อืมจังหวะ มองเพื่อนแล้ววิ่งสปีดมาตรงนี้อืม แม่ธรรมยุทธ์ยังไม่เห็นครับ
แต่ลูกเดียวก็ยังมาได้โกชุนกีโกชุนกีเปิดโด่งยาวมาธรรมยุทธ์อีกแล้วครับสปีดแซงสุพจน์ไปได้ครับ แล้วยังไงครับคืนกลับหลังมาที่มารอนยอนมารอนยอนเปิดมาที่โกชุนกีเสาสองมงตั้งมาชุดป้ายิงดูหนีข้ามคานออกไปครับ
โอ้โหโอกาสทองครับของชูลป้าแล้วจบครึ่งแรกเลยครับ
ยังเสมอกันอยู่กับพงษ์วิทย์เปิดโด่งมาแล้วลูกนี้ได้โขกเต็มๆแต่ว่าบอล มันจะออกไปแล้วครับ แค่ประกบเลยครับ
บอลเปิดด้วยเท้าซ้ายของโรวิทนะ
ธนวัฒน์แย่งบอลมาได้ธนวัฒน์เปิดยาวมาด้านขวาแม่นด้วยนะครับแล้วเจนพบเก็บบอลไม่ได้เจนพบมาในเขตโทษเลยหักมาลูกนี้เอ้าแล้วลูกนี้ยังไงครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ
ทะเบียนกไก่ลลิงสามศูนย์สองหกจันทบุรี
นี่เช็คจุดโทษเลยนะครับ มีสองจังหวะนะครับนี่ครับหนึ่งจังหวะ มาดูจังหวะนี้ครับที่ธนชัยครับ
เนี่ยครับคือจังหวะนี้ครับที่ ธนชัยครับตีเบียดกันมา
จะยังไงครับคุณกฤษดาหลวงยศครับดู วี อาร์ แล้วชี้จุดโทษครับให้กับตราดส่วนฟิลสันจะช่วยทีมตราดขึ้นนำอีกครั้งได้หรือไม่เหมือนกันครับวัดกันครับแล้ววิ่งมาหยุดแล้ววิ่งมาลูกนี้แปเข้าไปเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับตราด เอฟ ซี บุกมานำจันทบุรี เอฟ ซี อีกครั้งนึงครับจากจุดโทษของฟิลสันครับ
เนี่ยครับให้ดูย้อนไปจากจังหวะจุดโทษครับธนชัยนะครับตีเบียดไปกับตัวโต้นะผู้ตัดสินมองเป็นการไปขัดขาด้านหลังนะครับ ฟิเลสันนะครับที่รับหน้าที่สังหารเข้าไปครับ มองขวายิงขวาครับลูกยิงของฟิเลสัน
ยิงได้ดีมากนะครับนี่ไป ยิงไปขวามือตัวเองนะครับยังมีเหลืออีกนะครับช้างเอเบครับเจอบุรีรัมย์วันที่สามนะครับบอลยาวมาของจันทบุรีชุลปะได้มงแต่ว่าบอลไปตรงตัวทศพรนะครับ
ชุลป้าอู้สอดขึ้นมาตรงนี้ได้มงด้วยแต่ว่า
บอลริมเส้นด้านซ้ายครับของจันทบุรีเปิดมาในกรอบเขตโทษแล้วมงชุลป้ายังไงครับชุลป้ายิงลูกนี้ติดบล็อกแล้วมายิงโกตีเสมอได้สำเร็จครับสองประตูต่อสองนะครับจากพรมแดนนะครับเบญจศิริครับโอ้โห
ก็พยายามรอจังหวะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ จังหวะที่บอลจากริมเส้นครับแล้วดูครับจังหวะที่เก็บตกในกรอบเขตโทษซัดติดบล็อกหนึ่งทีแล้วซ้ำโอ้โห มาทางทศพรเองก็ พยายามออกมาแล้วแต่ไม่ทันครับจังหวะแรกเป็นชูลป้านะครับที่ยิงไปติดบล็อกแล้ว
เปิดยาวมา ชุลป้าถึงไหมอ้าวบอลชุลป้ายิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหบอลกระโดดออกมาโอ้โหไม่ได้ประตูพลิกขึ้นนำนะครับแล้วบอลสวนกลับของลูกยิงอีกครั้งครับของชุลป้าครับ
จังหวะนี้สัดสายเต็มเต็มครับโอ้ย
โอ้โห
แล้วเต็มแรงด้วยนะครับว่า โอ้ตรงนี้
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันเลยนะครับคุณกฤษดาหลวงยศนะครับก็จบเกมครับจันทบุรี เอฟ ซี เสมอกับตราด เอฟ ซี ไปอย่างสนุกครับสองประตูต่อสองครับ